สวัสดีจ้า ถ่ายทอดสดนะจ๊ะ รถนั้นเคลื่อนที่ไป มาพูดกัน ภายในระยะเวลา สิบนาที ไปเข้ามาแล้วนะ ก็จะได้ความรู้จาก ตามใครดูหัวท้ายช่วงเวลานะครับ วันศุกร์แล้วต่อ เลิก ใคร อยู่เนาะ ก็หวังยังไงครับหวังได้ เอา ใช้ครับ เงินชราภาพกับ เงินใน ในเจ็ดสิบนั่นเองนะใครเข้ามาแล้วทักทาย ครับ นะขออยากความคิดเห็น เข้ามา ไลฟ์ ไลฟ์มา ตัว รถรถก็เคลื่อนที่ไปก็ไลฟ์ไปด้วย นะ การนะ ที่บอกว่าตัวเงินชราภาพ บำเหน็จนะ เป็นหนึ่ง ในสองของเงินชราภาพ ภาพ ที่ไม่ให้ เป็นไหม ไหนคนที่ดูแบบคนได้ยินชัดเจนไหมช่วย เรียกว่าอะไรนะ feedback ที่บอกหน่อยนะให้ ให้ ให้ให้ feedback หน่อยว่าแปดคนได้ยินเสียงของ สรุปแล้วมาสรุปทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องของบำเหน็จชราภาพ รู้กันเนาะว่าบำเหน็จชราภาพ เสียงเบามากค่ะแทบไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินจ้า <laughs> เอ๊ะผมมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่า ขอเสียบไมค์ต้อง ได้ยินเลยนะคะ เสียงขาดขาดเสียงขาดขาดงั้นพี่หมอขออนุญาตถอดไมค์ออกไปก่อน ได้ยินได้ยินดีไหมครับดีได้ยิน ได้ยินไหมเอ่ย <laughs> เนาะถือว่าเป็นการทดลองเนาะทดลองไลฟ์ไลฟ์นอกสถานที่ ได้ยินไหมครับ ได้ยินจ้า <laughs> แสดงว่า พี่หมอ เสียบไม่ดีนะพี่หมอเลิกใช้ไมค์ก็ได้ยินทันทีเลยใช่ไหม แล้วก็ เอ่อ ก็อย่างที่ว่าเนาะพูดต่อกันแล้วกันใครอยากได้รับบำเหน็จบ้างฮะหรือใครอยากได้รับบำนาญพิมพ์ให้พี่หมอชื่นใจนิดนึงว่าเพื่อนๆอยากจะได้รับบำเหน็จหรืออยากจะได้รับบำนาญกัน นะฮะ ความชื่นอกชื่นใจนิดนึงว่าเพื่อนๆอยากได้อะไรกัน ได้ยินจ้า นะขอบคุณคุณปณิตามาก อย่างที่บอกเนาะว่าวันนี้เนี่ยเรามาคุยกันเนาะภายในสิบนาทีเกี่ยวกับเรื่องบำเหน็จชราภาพอ่ะพี่หมอบอกก่อนว่าบำเหน็จชราภาพคืออะไรเนาะบำเหน็จชราภาพก็เป็นสิทธิ์อันหนึ่งสำหรับใครฮะสำหรับคนที่ส่งเนาะประกันสังคมมานะตัวบำเหน็จชราภาพเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็นสักประมาณสองอย่างเนาะอยากได้บำเหน็จค่ะเนาะตอนนี้ก็ต้องมาดูนะว่าคนที่อยากได้มีบำเหน็จชราภาพของประกันสังคมเนี่ยมันมีแบ่งออกเป็นสองอย่างเนาะอย่างแรกเนาะสำหรับคนที่ส่งนะระยะเวลาสั้นๆเนาะเข้ามาประกันสังคมไม่ถึงหนึ่งปีเนาะประกันสังคมเป็นไงครับให้บำเหน็จชราภาพเฉพาะส่วนของตัวเองใจร้ายใจร้ายเนาะใจร้ายมากๆใจร้ายยังไงก็คือเราเนี่ยไปทำงานเนาะนายจ้างก็จะบอกกับเราว่าไงฮะบริษัทเราถ้าเข้ามาอยู่คุณได้เนาะสิทธิ์นู้นสิทธิ์นี้สิทธิ์นั้นพ่วงด้วยอะไรครับพ่วงด้วยการบอกว่านะให้นะส่งประกันสังคมให้นะก็นั่นคือนะประกันสังคมกำหนดว่านายจ้างต้องหักเงินลูกจ้างเนาะห้าเปอร์เซ็นต์เนาะใครเงินเดือนหมื่นหนึ่งหักห้าร้อยเนาะใครเงินเดือนหมื่นห้าหรือหมื่นห้าขึ้นไปหักเจ็ดร้อยห้าสิบเนาะถ้าทำมาแค่เท่าไหร่ครับหนึ่งถึงสิบเอ็ดเดือนคุณจะได้เอ่อของของตัวเองนะหมายถึงของของลูกจ้างเท่านั้นเนาะของนายจ้างไม่ได้เนาะอ่ะถ้างั้นบำเหน็จชราภาพเนาะจะให้สำหรับคนเนาะที่ส่งประกันสังคมเนี่ยไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเดือน หนึ่งถึงสิบเอ็ดได้ส่วนของตัวเองเนาะสองเท่าไหร่ครับถึงเอ่อเดือนนะครับไอ้ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเดือนได้ของตัวเองคือลูกจ้างเนาะมีมาตราสามสามก็มีตัวเองนะมีนายจ้างนะมีลูกจ้างก็คือตัวเราเองแล้วก็มีนายจ้างมีรัฐรัฐบาลเนาะให้มาบางปีก็ไม่รู้ว่าทำไมไม่ให้ทั้งหมดเนาะเพราะฉะนั้นส่วนมาตราสามเก้าเนาะก็จะมีเฉพาะส่วนของตัวเองเท่านั้นเนาะที่เป็นตัวเอ่อเอามาจ่ายเงินบำเหน็จชราภาพอ่ะงั้นคำถามแรกเนาะคนที่ส่งมาปณิตานะจ๊ะเนาะพี่หมอส่งมาทั้งหมดเนี่ยสองร้อยแปดสิบเจ็ดเดือนละจะครบยี่สิบสี่ปีละเนาะเนาะพี่หมอส่งมาประมาณนี้เนี่ยนะถามว่าพี่หมอหรือว่าคุณปณิตาเนี่ยได้ไหมมีโอกาสได้รับตัว เงิน เงินชราภาพตรงนี้ไหม เนาะเงินบำเหน็จได้ไหม ตอบว่ายังไงฮะกฎหมายปัจจุบันยังไม่ได้เนาะ บำเหน็จชราภาพเนี่ย เขาจะให้คนที่ไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเดือนเท่านั้นเนาะถ้าใครเกินเป็นไงครับ ไม่ได้เขาไม่ให้ ถึง ไม่ใจร้ายเนาะสำหรับคนที่อยากจะรับบำเหน็จชราภาพเพราะงั้นเนี่ยใครก็ตามเนาะที่ส่งมาสิบห้าปีเต็ม นะหรือหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนนะเต็มหรือมากกว่านั้นเนาะกฎหมายปิดทางนะ ปิดทางในการรับตัว เงินตรงนี้มากๆเนาะ เอาแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ใช้นะ ไม่ได้อกไม่ได้ใช้ตรงนี้อ่ะอันนี้คือประเด็นแรกและคำถามคือ คนส่งนะเกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเดือนรับไม่ได้เนาะเขากำลังแก้กฎหมายอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าจะอีกนานเท่าไหร่นะอ่า อันดับแรกเนาะก็มันก็คือ อยู่ในเนาะเป็นหนึ่งหนึ่งในเรื่องของสิทธิประโยชน์เนาะ อยู่ในตัวของสิทธิประโยชน์ชราภาพนั่นก็อยู่มาตราประมาณเจ็ดสิบเจ็ดเนาะ เจ็ดสิบเจ็ด นะทวิเจ็ดสิบเจ็ดตรีเจ็ดสิบเจ็ดจัตวาอาจจะพูดเรื่องพวกนี้อ่าตอนนี้เอ๊ะ ถ้าคนเนี่ยไม่ต้องการรับบำนาญเนาะหรือคนที่ต้องการรับบำเหน็จถ้าส่งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเดือนแล้วทำไงเนาะที่บอกจะบอกเสมอนะว่า จะต้องเนาะพิการนะไม่ก็ยังไงครับ เสียชีวิตเนาะพิการได้เองนะเสียชีวิตเป็นไงฮะ ประโยชน์ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะมีข้อยกเว้นเหมือนกันเนาะกฎทุกกฎในโลกเนาะ มีมีข้อยกเว้นนะบำเหน็จชราภาพก็เช่นกันคนที่ส่งเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือน ใช่ว่าเนาะจะไม่ได้ตัวเงินบำเหน็จก็มีโอกาสได้อ่ะ คน หนึ่งร้อย สิบเก้าเดือนเนาะกับคนทุพพลภาพเนาะกับคนที่เสียชีวิตญาติของคนที่เสียชีวิตนะผู้รับประโยชน์เนาะ จะเป็นญาติหรือไม่เป็นญาติก็ได้เสียชีวิตได้รับเนาะ อย่างที่บอกก็คือหนึ่งถึงสิบเอ็ดไม่ได้ดอกนะได้ส่งตัวเองเนาะถ้าอยากจะได้ดอก เนาะ ร้อยเท่าไหร่ครับต้องส่งนะสิบสองถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเดือนเนาะกับคนที่ส่งเกินอย่างเช่นคนพิการเนาะ คนที่เข้าสิทธิทุพพลภาพหรือ หรือผู้รับประโยชน์ของผู้ประกันตนที่เสียชีวิต เขาก็จะ ให้ สรุปนะครับคนที่ส่งสิบสองเดือนขึ้นไปคนที่ทุพพลภาพนะ แล้วก็คนยังไงฮะ คนที่นะฮะ คนที่ ทายาทของเสียชีวิตหรือผู้พิการเนาะ ก็จะได้เนาะรับวิธีการคำนวณนะอ่ะบอกแล้วว่า ตัวบำเหน็จชราภาพเนี่ยมันมีดอกเบี้ยดอกเบี้ยคิดยังไงนะครับ ดอกเบี้ยเท่าที่พี่หมอทราบมารู้มานะ ตัวเงินชราภาพเนี่ยมีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย จะว่า สี่สิบเอ็ด ก็ได้เนาะเดือนธันวาคมเนาะ สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วเขาก็ประกาศดอกเบี้ยครั้งแรกในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนาะ ประกาศตลอดมานะแล้วพักหลังๆก็มาประกาศทุกๆวันที่สิบเจ็ดนะสิบเจ็ดเดือนอะไรครับมีนาเดือนสามเนาะของทุกปี นะวิธีการก็คือเขาจะประกาศประกาศมายังไง ตัวนี้ได้เฉพาะ นะก็ได้เฉพาะคนที่รับบำเหน็จเท่านั้น คนที่รับชราภาพไปแล้วไม่ได้รับบำเหน็จเนาะรับเป็นบำนาญ ก็จะไม่ได้ดอกตรงนี้อ่าดอกตรงนี้ที่ผ่านมาทั้งหมด เอ่อประกันสังคมมีมาแล้วทั้งหมดสามสิบสามปีนะ มีตัว ชรา ยี่สิบ สี่ปีเขาประกาศไปทั้งหมดแล้วยี่สิบสามครั้ง นะ ยี่สิบสามครั้งเนาะสูงสุดประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ประกันสังคมเก่งไหม เก่งนะให้เยอะไหมเยอะนะ <laughs> เก่งด้วยแหละสวยด้วยแหละ <laughs> นะ คงเขาก็ ดอกเบี้ยล่าสุด สามจุดสี่สาม คิดยังไงเขาบอกเลยเขาคิดทบต้นทุกเดือนไม่รู้คิดยังไงเนาะไม่เคยเห็นแต่พี่หมอทำสูตรไปแล้วเนาะใครอยากได้สูตรก็อย่าลืมนะทักพี่หมอมาเนาะ ไลน์มา แล้วพี่หมอจะส่งสูตรไปให้ในตัวนี้อ่าตอนนี้นะถามว่าอ่าจ่ายดอกแล้วดอกจ่ายยังไงนะจ่ายก็ดอกจะจ่ายให้กับคนที่ทำไมครับ มีสิทธิ์รับบำเหน็จชราภาพเนาะแต่นี่ถามว่าการรับเงินชราภาพรับยังไงไม่ว่าบำเหน็จและบำนาญนะเขาเรียกว่าอะไรเดียหลักการเนาะ principle นะหลักการเหมือนกันนะฮะ ห้าสิบห้าไหนมีมีใครอายุเท่าไหร่กันบ้างแล้วทำไมเงียบจังเลยนะ เงียบจังนะหนึ่งอายุห้าสิบห้าหรือมากกว่าแล้วยังไงฮะ พ้นสภาพเนาะหรือสิ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนผู้ประกันตนมาตราสามสาม สามเก้าสิ้นสภาพยังไงเนาะหนึ่งนะครับตายสอง นะลาออกของมาตราสามเก้าก็คือไปลาออกที่ประกันสังคมมาตราสามสามการลาออกก็คือไปลาออกจากการเป็นลูกจ้างเมื่อนะ ผู้ประกันตนนะที่ส่งไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเดือนเนาะ เป็นไงฮะ ไปลาออกเนาะก็จะได้รับอ่าตอนนี้มาถามเนาะคำถามที่สำคัญนะ พี่หมอหรือใครก็แล้วแต่อายุห้าสิบห้าละลาออกจากงานละเนาะแต่นะไปรับไปรับไปรับเป็นอะไรครับบำนาญอยากได้บำเหน็จไปรอนะถามว่าเขาคิดดอกเบี้ยให้ถึงไหน นะเขาไม่ได้คิดดอกเบี้ยให้ทุกวัน นะเขาไม่ได้คิดดอกเบี้ยให้ตลอดไปเขาคิดบำเหน็จ ต้องจำไว้เลยนะ นะเป็นหัวข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งเราพูดไปหลายหัวข้อแล้วหัวข้อที่สำคัญของคนที่จะรับบำเหน็จเป็นไงครับ จะนะฮะ จะนะจะคิดดอกเบี้ยให้ถึงวันที่ เราเกิดสิทธิ์เท่านั้นหลังจากเกิดสิทธิ์จะไม่คิดดอกเบี้ยให้อีกแล้วยกตัวอย่างอย่างเช่นสมมุติ พี่หมอน้อยวันที่เท่าไหร่ครับวันนี้เป็นวันที่สามสิบมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ดเนาะแล้วพี่หมอก็ลาออกจากงานมานานละนะลาออกจากงานมาประมาณสักแปดปีละนะ พี่หมอก็ยังไม่ได้ทำอะไรรอเฉยๆเนาะถามว่าแปดปีที่แล้วพี่หมอก็ หมอหยุดส่งนะ ในช่วงที่พี่หมอหยุดส่งก็ยังคิดดอกเบี้ยให้เนาะคิดถึงวันนี้นะวันนี้เป็นวันที่วันวันเกิดพี่หมอผมก็จะคิดให้นะ ถ้าเราไปยื่นสิทธิ์วันพรุ่งนี้อ่าเราก็จะได้ดอกเบี้ยถึงวันนี้เลยนะแต่ถ้าเราไปยื่นสิทธิ์แบบเฮ้ยเรายัง คิด คุณขี้เกียจขี้เกียจเป็นหนึ่งปีคุณก็จะไม่ได้ดอกเบี้ย <laughs> เนาะคนมีสักเอ่อสองแสนดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับสามเปอร์เซ็นต์เนาะเฉลี่ยสามเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์ของสองแสนเท่าไหร่ครับ นะร้อยหนึ่งมีสามบาทหมื่นหนึ่งเท่าไหร่ครับหมื่นหนึ่งก็มีสามเอ้ยไม่ใช่ร้อยหนึ่งสาม พันสามสิบ หมื่นหนึ่งสามร้อยนะแสนหนึ่งสามพันเนาะ สองแสนก็หกพันบาท <laughs> ถ้าคุณไปยื่นช้าปีหนึ่งเนาะคุณก็จะออกดอกเบี้ยหกหกพันบาทนะถ้าคุณไปยื่นช้าสองปีคุณก็จะ ไม่ได้ดอกเบี้ยหมื่นสองนะคุณจะไปยื่นช้าทำไม นะเพราะฉะนั้นก็คือควรจะไปยื่นให้ตรงนะสำหรับตัว เรื่องของการรับเงินนะชราภาพนั่นเอง คุณปันบอกว่าบุญเติบนะบุญเติบ นะบอกสวัสดีครับพี่หมอ เอฟ ซี ครับได้ยินชัดเจนใช่ไหมวันนี้พี่หมอแบบว่า ไปไลฟ์ไปนะต่อไปจะพยายามเนาะเป็นคนแบบนกแก้วนกขุนทองนะเจียวแจ้วเจียวแจ้วพี่หมออยาก พี่หมออยากได้ เขาก็เขาก็ไม่ให้ <laughs> อ่ะไหนแปดเก้าคนมีใครอยากได้บำเหน็จบ้างไหนลองบอกพี่หมอซิมีใครอยากได้บำเหน็จ จ่ายเกินคืออะไรฮะมูลากามิ จ่ายเกินหมายความว่าจังไหนไหนบอกพี่หมอหน่อยซิ นะอ่ะ นะ นะพี่หมอพักเบรกเนาะพักเบรกการเจ้ยเจ้าด้วยการอ่านนะอ่านคอมเมนต์อ่านคำถามใครมีคำถามอะไรถามได้นะจ๊ะ นะคำถาม คุณวิภาวดีศรีอุทัยบอกว่าแล้วทำไมไม่แก้ให้เป็นธรรมสักที <laughs> ไม่รู้สินะ การจะแก้พระราชบัญญัติการแก้กฎหมายอ่ะมันเป็นเรื่องของการเมืองนะจ๊ะเนาะกฎหมายเริ่มต้นเนาะประเทศไทย ประชา มีสามเสาหลักเนาะก็คือมีอะไรครับ อำนาจเนาะนิติบัญญัตินะอำนาจบริหารแล้วก็อำนาจตุลาการ <laughs> เราจะไปแก้กฎหมายก็ต้องพึ่งพึ่งอาศัยอำนาจ นิติบัญญัตินั่นเองเนาะ ยิ่ง ยิ่งอยู่กับเก้า ทุกนะในวงเล็บทุกทุกเลยส่งมาตราสามสามมาสิบสามปีนับตั้งแต่ นับตั้งแต่เริ่มมีนะประกันสังคมเนาะ ส่งมาตราสามสามมาสิบสามปีตั้งแต่เริ่มมีประกันสังคมหลังจากนั้นส่งมาตราสามเก้าละสี่ นะ ยังดีคุณนะ เออสามสามใช่ไหมคุณก็เข้าไปนะสามสามบวกกับอีกสิบสามเป็นเท่าไหร่ครับ เอ่อสี่สิบหกเนาะคุณส่งมาตราสามสามเนี่ยไอ้มาตราสามเอ่อมาตราสามสามที่มีชราภาพเนี่ย สี่สองไปยังสี่หกแค่สี่ปีเองเนาะเสียหายนิดเดียวคุณวิภาวดี เสียหายนิดเดียว นะ คุณก็ยังส่งมาอยู่เนาะ คุณก็ยังสามารถรับเป็นบำนาญได้นะ อ่านะ <coughs> ต่อไปคุณอุทัยเนาะเดี๋ยวพี่หมอมาต่อนะไม่รู้เกินสิบนาทียังกะว่าจะพูดไม่เกินสิบนาที แล้ว วันนี้เป็นการทดลองไลฟ์นั่นเองนะ มาตราสามสาม หนึ่งร้อยหกสิบเดือนมีเงินสมทบห้าหมื่นจะได้บำบำเหน็จ บำเหน็จ จะได้บำเหน็จบำเหน็จนะจ๊ะไม่ใช่บำเหน็จนะบำเหน็จนี่ก็คือแบบว่าเป็นเหน็บ <laughs> เป็นชาหรือว่าบำเหน็จนะ เพราะฉะนั้นจะได้ ยากมากนะการการคิดบำเหน็จเนี่ยบำเหน็จอ่ะบำเหน็จคิดยังไงบำเหน็จต้องบอกว่าเขาว่าประกาศดอกเบี้ยเนาะบำเหน็จคิดแบบนี้ส่งมาเกินส่งมาหนึ่งร้อยหกสิบเดือนจะได้ทั้งหมดสามส่วนเนาะส่วนของคุณอุทัยเองเนาะ ที่นายจ้างหักหรือที่คุณอุทัยมา หกเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ถ้าเป็นมาตราสามสามได้ส่วนของที่ถูกหัก สามเปอร์เซ็นต์ นะได้ส่วนของนายจ้าง สามเปอร์เซ็นต์ รัฐเนี่ยไม่ยอมจ่ายเป็นเปอร์เซ็นต์นะจ่ายตามความพึงพอใจของรัฐมาตลอดนะเพราะงั้นก็ <coughs> เอาตามนี้ตามนี้ตามนี้ทุกปีเนาะ กับนะ การดอกเบี้ยนะดอกผลประโยชน์ที่เขาประกาศ อ่ะเรากลับมาที่เนื้อหาสาระนิดนึงถามว่า เขาเนี่ย ไปเอาเอาอะไรครับ เอาดอกเบี้ยมายังไงนะพี่บอกก็งง เขาก็ประกาศเป็นปีๆไปนั่นแหละคือหมายความว่าในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ยที่เขาเนี่ยเก็บเงินพวกเราแล้วไปลงทุนเนาะสมมุติเขามีเงินอยู่ล้านหนึ่งใช่ไหมฮะกำไรอยู่กำไรมาแสนหนึ่งกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็บอกอ่าจ่ายให้เนาะกำไรมาสิบไม่จ่ายให้เราสิบอ่ะจ่ายให้เราหกนะประมาณนี้นะครับดอกเบี้ยที่เขาเอามาให้เราเนาะว่าประกาศเนาะปัจจุบันประกาศทุกๆวันที่สิบเจ็ดเนาะสิบเจ็ดนะสิบเจ็ดนะเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสองเนี่ยอันนี้คือที่มาเนาะของบำเหน็จชราภาพนะ อ่ะ นะมีข้อหนึ่งก็คือคนที่เสียชีวิตเนาะก็ได้เงินบำเหน็จตรงนี้แล้วก็คิดถึงวันที่เสียชีวิตเป็นวันสุดท้ายเนาะถ้ายัง เป็นผู้ประกันตนหรือไม่เป็นผู้ประกันตนแต่นะครับ ยังไม่ถึงเวลาที่จะรับตัวเนาะ ยังไม่จะรับ เงิน ชราภาพแต่ถ้าคนที่เสียชีวิตเนาะแล้วเลยเวลารับชราภาพไปแล้วก็คิดถึงวันที่เข้าสิทธิชราภาพนั่นเอง อ่ะคุณมูรากามิบอกว่าจ่ายเงินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือน ไงครับเลย กำหนดขอบำเหน็จ จ่ายหนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ เลยกำหนดขอบำเหน็จโอเคไม่เข้าใจ <coughs> ที่พิมพ์มาแต่เข้าใจว่า ก็เลยขอให้ขอให้ขอให้อะไรครับขอให้มีการคิดบำเหน็จใช่ไหม อายุหกสิบปีต้องจ่ายประกันสังคมไหมครับอายุหกสิบปี ถ้าตาสามสิบสามเนาะ ก็ ก็ส่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะออกจากงานนะ ถ้าอยู่มาตรา ถ้าอยู่มาตราสามสิบสามไปเรื่อยๆก็ออกก็นั่นนะครับประกันสังคมเนี่ยมีทั้งหมดอยู่นะ สามเนาะสามมาตราคือมาตราสามเก้าแล้วก็สี่สิบนะ มาตราเท่าไหร่ครับมาตรา ทุกมาตรามีบำเหน็จหมดเนาะ ตอนนี้กลับมาว่าจำเป็นต้องจำเป็นต้องจ่ายไหมอ่ะมาตราสามสิบสามเนาะจะสมัครได้ต้องอายุสิบห้าถึงหกสิบถ้าคุณไม่เคยเป็นผู้ประกัน นะฮะ คุณไม่เคยไม่เคยนะไม่ไม่เคยเป็นผู้ประกันตนเลยทำไมฮะ คุณจะอายุหกสิบแล้วคุณเข้ามาตราสามสิบสามไม่ได้นะคุณไม่เข้ามาตราสามสิบเก้าได้ไหมก็ไม่ได้เพราะทำไมครับเพราะมาตราสามสิบเก้ากำหนดไว้ว่าต้องสมัครเนาะหลังจากที่ออกจากมาตราสามสิบสาม หกเดือนเนาะคำถามคุณ เติบเนี่ย แล้วต้องจ่ายประกันสังคมไหมนะถ้าคุณอยู่มาตราสามสิบสามคุณก็จ่ายต่อไปเรื่อยๆนะคุณอยู่มาตราสามสิบเก้าคุณก็จ่ายต่อไปเรื่อยๆหรือคุณจะหยุดก็ได้ไม่หยุดก็ได้นะครับมาตราสี่สิบต้องจ่ายประกันสังคมไหมนะแล้วแต่คุณเลยจะจ่ายก็ได้ไม่จ่ายก็ได้นะ ต่อไปเดือนนะครับที่หมดสิทธิ์ขอบำเหน็จจำไม่ได้ละ ทุกสิทธิ์ของประกันสังคมนะกำหนดเอาไว้ว่าจะต้องนะเรียกร้องสิทธิ์ภายในระยะเวลาสองปียี่สิบสี่เดือนครับ จ่ายเกินสิบห้าปีหมดสิทธิ์หมายความว่าไงฮะจ่ายเกินสิบห้าปีหมดสิทธิ์เนาะ จ่ายห้าไปจ้ะนะหมดสิทธิ์การรับบำเหน็จเนาะต้องไปรับเป็นบำนาญเนาะแต่มันอาจจะงงเนาะ ในคำว่าใช้ปีใช้เป็นเดือนดีกว่าเนาะจ่ายมากกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเดือนเนาะ การคำว่ามากกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเดือนก็หนึ่งร้อยแปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ สี่ร้อย ห้าร้อย เนาะไม่ใช่หมดสิทธิ์เขาไม่ให้ไปรับนะเขาไม่ให้ไปรับไม่ให้ไปรับอะไรครับไม่ให้ไปรับ บำเหน็จให้ไปรับบำนาญนะ ตามพระราชบัญญัติปัจจุบันนะจ้าถูกต้องนะอ่ะใครมีคำถามอะไรอีกไหมฮะถ้าไม่มีเนี่ยเดี๋ยวพี่หมอสรุปรวมก่อนนะ บำเหน็จคืออะไรบำเหน็จชราภาพเป็นหนึ่งในเจ็ดสิทธิ์เนาะ ของสำนักงานประกันสังคมเนาะ มาตราที่มีบำเหน็จชราภาพก็ประกอบไปด้วยมาตราสามสิบสาม สามสิบเก้า สี่สิบนะเท่านั้นนะ โดยเฉพาะมาตราสี่สิบมีเฉพาะบำเหน็จเท่านั้นไม่ไม่มีบำนาญเนาะ รับบำเหน็จ จะมีตั้งแต่คนที่ส่งหนึ่งถึงสิบเอ็ดเดือนได้ส่วนของตัวเองไม่มีดอก นะไม่มีของนายจ้างไม่มีของรัฐเนาะ ส่วนเนาะคนคนที่ส่งตั้งแต่สิบสองเดือนขึ้นไปแต่ไม่เกินนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเดือนก็มีของตัวเองเนาะของผู้ประกันตนของนายจ้างถ้ามีของรัฐ ถ้ามี นะเท่านั้นจริงๆเนาะแล้วตัว คนที่รับบำเหน็จเนาะ ที่จ่ายเกินสิบสองเดือนก็จะได้รับดอกเบี้ยนะครับประมาณนี้ แล้วก็ น่าจะเป็นว่าประมาณที่หมอก็ขออนุญาตไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปจ้า